ขณะนี้เราพาทุกท่าน เข้ามาสู่ทาง สี่แยกเลี่ยงเมืองมหาสารคามนะครับ ตัวสถานีรถไฟมหาสารคามจะไม่ วิ่งเข้าไปในตัวเมืองมหาสารคาม แต่จะวิ่งไปทางด้านทิศใต้ของ ทางเลี่ยงเมือง มหาสารคามครับ เราไปชมกันครับผม ครับ ลักษณะที่สำคัญของ ทางรถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนม ก็คือ ไม่ค่อยมีสถานี เหมือนทางรถไฟ ที่เป็นทางเดี่ยวนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีสถานี จำนวนมากเพื่อทำการ จัดหลีก ขบวนรถไฟครับ เพราะว่ารถไฟจะวิ่ง ทางขึ้นและทางล่อง วิ่งสวนกันได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีการจัดหลีกครับ เพราะฉะนั้น หลังจากรถไฟออกจาก สถานีบรบือมาจะวิ่งตรงเข้าไป ที่สถานีมหาสารคามเลย แล้วก็ ถัดจากสถานีรถไฟมหาสารคาม ทางรถไฟจะ มีสถานีถัดไปก็คือ สถานีรถไฟร้อยเอ็ด ซึ่งระยะห่าง จากสถานีมหาสารคามก็ ประมาณ 40-50 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เรา ได้ยูเทิร์นเพื่อที่จะกลับรถ จากเดิมที่เรามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกไปสถานี รถไฟหนอง ร้อยเอ็ดนะครับ เราก็จะวนกลับ ไปยัง ที่ตั้งของสถานีรถไฟมหาสารคาม ครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านใต้ของ ทางเลี่ยงเมือง มหาสารคามด้านทิศใต้ครับผม ไปชมกันครับ ทางด้านทิศใต้ เหมือน มีการก่อสร้าง แต่ผมไม่แน่ใจว่าสร้างอะไรนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ตั้ง ที่เข้าไป สถานี รถไฟ มหาสารคามหรือเปล่า เดี๋ยวผมเข้าไปดู ก็จะเห็นมี ไม่รู้เป็นมีรถมีเครื่องจักรครับ มีเครื่องจักรกำลังก่อสร้าง น่าจะกำลังสร้าง แคมป์คนงานนะครับ ค่อนข้างใหญ่พอสมควร เดี๋ยวผมจะขับไปเรื่อยๆอ๋อมีแนวเขต ทางรถไฟ นะครับตรงนี้ สถานีมหาสารคาม ครับจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเหมือนกับ มีความ คืบหน้า เนี่ยครับ เดี๋ยววนกลับมาถามเจ้าหน้าที่คนงานก่อสร้างอีก สักครู่ครับผม หลังจากที่ผมได้วนกลับรถนะครับ เพื่อจะเตรียมตัว เข้ามาดูสถานีมหาสารคามแล้วก็จะได้ออกจาก สถานที่ก่อสร้างสถานีมหาสารคามแล้วก็ ไปสถานี ร้อยเอ็ดเป็นสถานีต่อไป ด้านซ้ายมือเราจะเป็นทางรถไฟที่มาจาก สถานีบรบือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นทางรถไฟ ที่จะวิ่งหน้า ครับมุ่งหน้าไปยังสถานีร้อยเอ็ด ครับคงใช่แหละครับก่อสร้างใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวผมลงไปถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน ว่าใช่สถานีมหาสารคามไหม ครับผม ครับหลังจากสอบถามเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่คนงานนะครับก็ได้ตอบผมว่าใช่ครับตรงนี้เป็น ที่ตั้งของสถานีรถไฟมหาสารคาม ผมได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้ามาวิ่ง ภายในย่านนะครับยังไม่เสร็จนะครับเพื่อมาดูว่าตอนนี้ไปเสร็จถึงไหนแล้ว เหมือนทางรถไฟ จะ โอ้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวสถานีน่าจะคืบหน้ามากที่สุดแล้วนะครับ ใน ส่วนของทางรถไฟเส้นนี้ ครับผมขับรถไป ยัง สถานีรถไฟบรบือนะครับที่เรามองเห็นข้างหน้านี้เป็น ทางรถไฟที่จะมุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟบรบือ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับรถเพื่อจะ พาท่านผู้ชมเข้าไปดู ทางรถไฟ ที่มุ่งหน้าไปยังสถานี ร้อยเอ็ดนะครับ โอ้พามาดูสายงานก่อสร้าง ตัวสถานีก็เริ่มไป ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตัวข้างหน้าที่เรา เห็นก็เป็นทางด้านทิศตะวันออก น่าจะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง ครับก็ มองดูแล้ว ก็คืบหน้าไปพอสมควรนะครับตัวสถานีที่เป็นสถานีตัวจังหวัด โอเค คิดว่าคง พอแค่นี้สำหรับตัวสถานีมหาสารคามนะครับ สถานีต่อไปที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันคือสถานีร้อยเอ็ดครับผม